สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีเขียวสีเขียวนะครับสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็จะออกทุกวันทุกวันนะครับมีทุกวันทุกวันนะครับเป็นเลขจากประเทศเวียดนามนะออกทุกวันเวลา ห้าโมงเย็นถึง ห้าโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกวันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเป็นช่องเล็กๆนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะช่องเล็กๆรักให้น้อยๆแต่รักนานๆรักทั้งนานๆแล้วก็รักน้อยๆนะครับประมาณนี้นะครับ อืมครับใครเกิดทันไหมยุคนี้ <laughs> คำพูดคำนี้ใครเกิดทันบ้าง <laughs> ยุคนักร้องดังสายันสัญญาอ่า ครับบางคนก็ไม่รู้จักสายันสัญญาหรอก รู้จักแต่ อะไร อืม รู้จักแต่อ่ะชมไปเรื่อยๆรู้รู้จักแต่สวิป ลิซ่า เคป๊อปอะไรเงี้ย ไมเคิลไมเคิลแจ็คสันก็ นักร้องแนวไหนป๊อปเหมือนกันเนาะ อืม อ่าในพิเศษจดเลยนะครับสองสามสี่นะครับเน้นที่สองกับสามนะครับเป็นตรงที่สามนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามทำผิดซะนี่ อืม สามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งสามนะครับ ประมาณนี้นะครับจดเอาทุกตัวนะ อ่าให้ดูใกล้ๆอ่าครับ อืม ครับเอาเลยครับอืม นี่สามนะครับ นี่ตรงนี้นะสามนะเด่นที่สุดนะ สามเก้า สามหนึ่ง สามเจ็ดอืมสามนี้ สองแปด สองศูนย์ สองเก้า ประมาณนี้อันนี้เด่นนะ ใครไม่มั่นใจก็รูดเลยนะครับสองกับสามนะอืม สามนี้ที่สามกับสองนะครับส่วนสี่เนี่ยพิจารณาดูเอา ครับประมาณนี้นะครับฮานอยพิเศษ อ่าชนชอบก็จัดไม่ชนไม่ชอบก็ไม่เป็นไร อ่ารุ่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ